สวัสดีครับ ผมไดมอนด์นะครับ วันนี้อยู่กับ KAZZChallenge ครับผม เราจะต้องมาจับฉลากกันนะครับ ซึ่งพี่เขาบอกว่าเขาให้เลือก แต่ว่าเขา ก็มีคำมาให้ด้วยนะครับ นี่เปิดได้เลยใช่ไหมครับ โห โห เอา ผมได้คำว่าคุณบอยถกลเกียรติครับ ครับผมก็จริงๆผมรักพี่บอยมากเลยนะครับผมพี่บอยเขาก็เป็นผู้กำกับที่บอกเลยว่าน่ารักมากๆที่ในกองนะครับ แล้วก็เป็นพี่ที่ให้ความรู้ผมมาโดยตลอดเลยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าก็พี่บอยทำงานเก่งมากๆครับแล้วก็แบบคอยสอนผมในเรื่องของการแสดง แล้วก็ในเรื่องของ inner แบบเวลาแบบผมอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่บอยเขาก็จะมาคุมอัดแล้วก็จะมาบอกว่าเราควรจะต้องแบบ inner ยังไงส่งถึงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าสมมุติว่าผมพูดตะกุกตะกักก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้พูดคำนี้ออกมานะครับผมก็อยากจะบอกว่านะครับตอนนี้นะครับผมก็ อยู่ช่องวัน 31 นะครับผมก็พี่บอยกำลังกำกับเรื่อง Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมซีละครดีมากเลยนะครับผมเจอกัน